พอ เบิดแล้วพี่น้องไม่ได้กินแล้ว
Onion, carrot, celery, Lorbeer, bouillon, garlic, pepper, salt.
อุ่น
Ooh.
ขาหมูส่วนผสมนะคะหัวหอม แครอท หัวไชเท้านะคะ ใบเบนะคะ bay leaf นะคะแล้วก็คะน้อรสหมู แล้วก็กระเทียมสับ แล้วก็มีพริกไทยดำกับพริกไทยป่นแล้วก็มีเกลือที่สำคัญคือขาหมูนะคะต้องเป็นขาหลังนะคะพี่น้องอวบๆขาใหญ่จังเลย เอาลุงทอมจะทำยังไงต่อไปทีเนี้ย
Now put
ขาหมูลงไปค่ะ
inside.
ใส่เบียร์เข้าไปเลยค่ะ เพื่อความกลมกล่อมนะคะพี่น้องเพื่อรสชาติของเบียร์นี่สิซึมเข้าไปในเนื้อหมู ในขาหมูค่ะพี่น้อง กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
Oh yes. Hey.
ปิดไว้นะคะ
90นาที
90 นาทีเจอกันนะคะ90
90นาที 90นาทีแล้ว Oven.
เอามาหลังจากที่เราต้มมา1 ชั่วโมงครึ่งนะคะ เปิด 1 2
ทาทาทา โอ้ย
พี่น้อง
โอ้โห อือหือ Here. So, and now
กรีดนะ คะ
cut the skin.
หลังจากนั้นก็จะเอาเข้าเตาอบนะคะ
So.
ลุงทอมใส่เตาอบเข้าไปแล้ว
โอ้โห
โอ้ ว้าว
เยอรมัน Schweinshaxe
ใส่เบิ้ง ฟังเสียงพี่น้อง
โอ้โห อืม
โอ้โห แก้ว
แก้ว
แก้ว ขอชมหนังก่อนนะหยิบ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 เลยพี่น้อง โอ้โห กับเบียร์จะแก้วเนาะ คือสิจวด โอ้ ฮ้อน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 
Ja, on.
ขอบคุณลุงทอมมากค่ะ เดี๋ยวลุงทอมจะปาดซีมก่อนนะคะ พี่น้องความนุ่มดูความนุ่มนะคะ โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห ดูเนื้อค่ะ
ว้าว
ยุ่ยมากๆ โอ้คือไวแท้
โอ้โหอืม
โอ้โห เอาอีกเอาอีก พี่น้องมึงนี่โอ้โห โอ้ยมีดคือขัดใจเถอะวะ มาขอซิมหนังเนี่ย มา โอ้โหพี่น้องมึงเนี่ยฮ้อนเนี่ยนี่ อย่างนี้เสียงบ่ นุ่มเด้งมากเลย
อืม
มาเลยพี่น้องมากินขาหมูเยอรมันน้ำกัน สูตรเยอรมันแท้ๆ เดี๋ยวลุงทอมก็จะไปกินกับ ขนมปัง สุดยอด บ่ได้จำแจ่วพี่น้อง มานี่ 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 มาทางนี้ มาทางนี้
นี่ยัง
ซิม
นี่ยังล่ะ
ขาหมู
โอ๊ย ปาด
ลุงทอมแล้วอบปะเอานี่ได้ปาด จริงๆมันต้องพักไว้อีกเป็นมื้อเด้
อ้าว
<laughs> น้องซ้ายค่ะ น้องซ้าย น้องปานแทททูนะคะ
อร่อยมาก
เดี๋ยวครับ อุ้ย โทมัสนี่ไหม นี่ไหม นี่ไหม หนังไหม เออ น้องมึงนี่ ขอบคุณเสื้อสวยๆจากเจ๊รินนะคะ เจ๊รินกับเสี่ยปุ๊กกแต้สตูดิโอค่ะ มา เดี๋ยว เดี๋ยว เอาให้ดูนะ มือ ฮะ เบิร์ดล่ะ How I can eat?
ฮะ
โอ้ยตาย เบิ่ง แห่นกระดูกเลยบาดเนี่ย แล้ว โอ้โห ลุงทอมถึงกับแห่นกระดูก เบิดแล้วพี่น้อง ข้อยบ่ได้กินดอก มื้ออื่นสิต้มจักแปดขา เบิดล่ะ บ่ได้กินล่ะ แม่งเอ้ย กูบ่ได้กินซ้ำ มื้ออื่นเฮ็ดให้ใหม่เด้อ tomorrow นะ แปดขา มึงติดปาก ติดปาก พอ เบิดแล้วพี่น้อง บ่ได้กินละ